คุณยายบอกว่าเป็นเพื่อนคุณยายเองนะที่ขึ้นมา นี่นะครับ เป็นการสามัคคีรู้รักสามัคคีของชุมชนแสงน้อยแล้วก็ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ นี่นะครับ ที่จะเอาเจ้าย่า นำเจ้าย่าขึ้นนะครับนี่นะครับ
ไม่งอไม่ตัวใหญ่
นี่นะครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้ เริ่มพิธี อัญเชิญเจ้าย่าช่อทิพย์ ขึ้นจากน้ำแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นการ เริ่มพิธี นำเจ้าย่าช่อทิพย์ เพื่อจะไปประทับที่ หอคำของมนุษย์นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้นำเจ้าย่า ช่อทิพย์มาแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีแม่ครูและคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เป็นการสามัคคีรู้รักสามัคคีของชุมชนแสงน้อยแล้วก็ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ นี่นะครับ ที่จะเอาเจ้าย่า นำเจ้าย่าขึ้นนะครับนี่นะครับ
ไม่งอไม่ตัวใหญ่
คนเป็นคนเตี้ย อ้าวบัดนี้ กองยาวยาวขึ้นมาเอาเก็บได้บัดนี้เก็บ เก็บ ได้เงิน2,600สิไปอยู่น้ำไผ่บ่เก็บ ขวดเอา เก็บไปได้หลายที่สุด
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ
โอ้ยแม่ครูก็อยากเก็บน้ำอยู่ดอกแต่ว่าแม่ครูยันเสียภาพโพด ยันลม ด้วยคัดฟอร์มก็เก็บคือกัน คุณครูจุลี่คือเพราะว่าเจ้าของเป็นคุณครู เสือเอาเลยละแม่คุณครู
อันแม่นหยังก่อ
เสือขาวบ่ย่างเอาดอกเสือขาว
ทุ่มที่ข้าแต่น้อยยังมี
เสือ โอ้ตายเสือผ่าผดมัด
ยาง
ผู้ไปเห็นดอกเก็บนะ
คุณยายบอกว่าเป็นเพื่อนคุณยายเองนะที่ขึ้นมานะ
อ่ะ658นี่เนาะ ทุกคนเห็นกันเมื่อทุกคนมันก็658แต่ว่าแม่ครู่เห็น648อยู่ผู้เดียว อ่ะแต่ประมาณนี้แหละค่ะแม่ตัวเลขนะคะเลขยานะคะ
ตัวหางครับ
ตัวเลขหารชัดเจนมาเบิ่งค่ะใดค่ะเขามาเบิ่งใดเด้อนะคะบ่เป็นหยังนะคะเบิ่งแล้ว
มีตัวใดเนี่ย
ฮะ
เริ่มต้นจากตัวใดไปตัวใด
648 658
แม่นครับ
สามคนนี่เพิ่นเห็น658เห็นแต่แม่ครู่ผู้เดียวนี่นะเห็น648เลขประทัดนะคะ59แม่คุณว่าตัวไหน มีเลขหยัง
3ค่ะ
3มาจะใส่อีกบัด เงินมีอยู่มือเดียวก็ได้ซื้อหมด
มาเบิ่งโลด
นี่นะครับสรุปตัวเลขของเจ้าย่าช่อทิพย์นะครับนี่นะครับ658 648นะครับที่แม่ครูแล้วก็ชาวบ้านได้เห็นกันนะครับ ส่วนเลขหางประทัดนะครับ592นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่องแม่ครูแอ๋วพารวยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ